โอเคนะคะ
โอเค ทุกคน record นะคะ
โค้งโค้งหน่อย
ห้าสี่สามสองสวัสดีค่ะ
โค้งขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถามคุณพ่อกับคุณแม่ของค่ายก่อนเลย
ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะ เป็นไงคะครบรอบหนึ่งปีแล้วสำหรับ
ก็วันนี้ 17 พฤศจิกายน ถ้าเป็นเมื่อปีที่แล้ว PitBabeTheSeries ก็ on air EP หนึ่งนะคะ ก็เป็นเราถือว่าเป็นการครบรอบหนึ่งปีที่ทุกคนได้รู้จักกับ PitBabeTheSeries แล้วก็รู้จักกับพวกเราทั้ง 12 คนค่ะ วันนี้ก็เลยเลิกดีก็เลยมาฉลองกันหน่อย ก็เลยจัดเป็นงานเอ่อ first ที่เป็นครั้งแรกของการแบบฉลองครบรอบกันในวันนี้ก็สนุกมากค่ะ คือ
ประชดตัวเองเหมือนเหมือนประชดตัวเอง
คือเขาว่าสนุกมากค่ะ คือด้วยความตั้งใจที่จะทำโชว์ใหม่ ๆ เรียกว่าใหม่ทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะคะ มีการทำเพลงใหม่ มีการทำโชว์ใหม่ทั้งหมดเลยวันนี้ มีทั้งเพลงที่เป็นเพลงที่จะใช้ในซีรีส์ต่อๆไป คงจำได้ว่าเมื่อตอนเออช่วงที่แล้วเรามีการเปิดซีรีส์ของปีหน้านะคะ ก็เป็นเพลงที่จะต้องใช้ด้วย แล้วก็เป็นเพลงที่ทำขึ้นมาเพื่อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ เพื่อเพื่อโชว์ค่ะ
โชว์
มันก็เลยค่อนข้างสนุกและหนักหนามาก ๆ ทั้งการทำเพลง อัดเสียงเพลงเอ่อซ้อมร้อง ซ้อมเต้น ซ้อมใด ๆ มากมาย ซึ่งก็จะเดี๋ยวจะได้ดูกันวันนี้ค่ะ
สำหรับเด็กๆ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะหนึ่งปีแล้วที่เขาอยู่กับพวกเรามา
ก็เอาตรงๆพวกเราก็ดีใจนะ
ร้องไห้อีกละ
ยังแม่ยังไม่ได้อะไรเลย
แม่แซวก่อนแล้วแม่แซว
บิวเนี่ยมันจะมานะถ้าแม่บิวอะ
พูดไปก่อนไงพูดไปก่อนดักคอดักคอไปก่อน
ให้คนที่เด็กที่สุดพูดดีกว่า
เออ
พี่สายครับ
พี่สาย
ชอบคำนี้จังครับก็ดีใจพวกเราก็ดีใจแล้วก็อ่าในทุกๆ ครั้งที่แบบเราได้โจทย์ใหม่ ๆ เราก็เหนื่อยกันทุกคน
ใช่
แล้วก็มีความแบบความเครียดความกดดัน แต่ว่าพอเวลาเราเราเห็นแฟนคลับที่แบบติดตามเรามาตลอดอย่างเงี้ยครับ เราก็รู้สึกว่าเราหายเหนื่อย แล้วก็ก็ยังอยากที่จะทำสิ่งใหม่ ๆ
พูดแล้วนะ
เป็นการตอบแทนให้พวก
พูดแล้วนะ
อ่ะฮะคำไหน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 
สิ่งใหม่ๆ
ยังอยากทำสิ่งใหม่ๆไง
สิ่งใหม่
เออเดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดอีกนะ
มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ ครับก็นั่นแหละครับก็ก็ขอบคุณแล้วก็ยังอยากให้ให้พวกเขาอยู่กับพวกเราไปนานๆครับผม
นอกจากเพลงใหม่แล้ว มีอะไรที่ใหม่กว่าอีกไหมคะ เพราะว่าคุณบอกว่า
อ๋ออ๋อเด็กใหม่
จริงๆใหม่อุ้ย
เฮ้ย
โอ้แรงมาก
แรงมาก
ยังอยากทำสิ่งใหม่ๆอยู่
หรือจะเอาหน้าใหม่
ไม่เอา
อันหน้าใหม่พอทำไม่ได้
เอางั้น อ่ะจากโชว์เนี้ยค่ะ เรามีอะไรแบบพิเศษมาก ๆ กว่าครั้งที่ผ่านๆมาเพื่อแฟนๆบ้าง
อื้อหือ
โอ้โหนี่บอกอันนี้ให้ป่า
อ่า
ป่านี่ป่า
เอาสิอันนี้พ่อตอบแล้ว
ป่าละ
แม่เลยล่ะ
ต้องบอกว่างานงานนี้มันยิ่งกว่าพิเศษอีกนะสำหรับการ first anniversary ของ Pit Babe นะครับ ต้องบอกว่า น้องๆทั้ง 12 คนแบบตั้งใจมาก อันนี้บอกเลยว่าแบบ ต้องยอมใจพวกเขาเขาเขามีเวลาน้อยมากๆครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกๆ คนก็ก็มีงานที่จะต้องทำอยู่เป็น routine อยู่แล้ว แต่ว่าก็พยายามหาเวลามาซ้อม แล้วการที่เอาคิวทั้ง 12 คนมาอยู่รวมกันเนี่ย มันมันยากมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆจะมีเวลาในการแบบซ้อมร้อง ซ้อมเต้นน้อยมากครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กัน
รู้เลย
แต่แต่เรา run through กันไปแล้ว เราก็มั่นใจของเราว่า
ทำเต็มที่แหละ
เออ ลูกเราก็มีดีอยู่
คือขยายความนิดนึงว่าช่วงเนี้ยค่ะ แต่ละคนก็จะมีภารกิจในการแยกย้ายบางคนอยู่ประเทศโน้นบางคนอยู่ประเทศนี้งาน fan meet ต่างๆ รวมทั้งงานกิจกรรมลูกคงลูกค้าอะไรก็เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็รวมตัวยากมากจริง ๆ ค่ะ ขนาดวัน วัน run through ยังมีคนต้องวิ่งไปงาน หรือบางคนต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ก็เหนื่อยหนักมาก นอนกันน้อยมาก ก็จะมีความง่วงนอนกันอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เต็มที่
อาจจะมีเต้นเต้นแล้วหลับอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มั้ง
แต่เต็มที่ค่ะ ทุกคนเขาก็เต็มที่กันจริง ๆ ให้เขาพูดทีละคนไหมคะพวกพี่พูดเยอะละ
ไปดีกว่า
ไปเลยเฮ้ย
หนีกันอย่างนี้เลย
แล้วนี่คือหนีเลย
ครับ
ครับอาจจะ
ถามถามถึงแต่ละคู่แต่ละคนดีกว่าว่าหลังที่เรา world tour มาแล้วอ่ะอืมเรามีความมั่นใจสำหรับการโชว์การ perform ของเรามากขึ้นไหม
ผมว่าผมว่ามันเป็นแบบเรียกว่าเหมือนประสบการณ์แล้วกันเป็นเหมือนตัวที่ค่อยๆเพิ่มความมั่นใจให้เราครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในแบบแต่ละที่มันก็มีข้อผิดพลาดในแต่ละแต่ละที่ที่เราไปโชว์นะครับ ก็เอามาปรับใช้แล้วก็รู้สึกว่าเราจะทำงานกันได้ professional มากขึ้นครับ
ผมว่าผมว่าการที่เราได้ได้ไป on tour มา มันทำให้เหมือนแต่ละคนเนี่ยได้มีความเก่งมากขึ้นมาก ๆ อย่างอย่างลุงเนี่ยเอาผมอันนี้ผมพูดตรงนะพี่แบบพี่ก็เต้นเก่งขึ้นแบบจากเดิมมากๆ
อืม
แล้วก็แบบเออบางคนก็ร้องร้องไม่ค่อยเก่ง บางคนก็เต้นไม่ค่อยเก่งแต่พวกเราแบบมาเหมือนมาฝึกฝนด้วยกัน แล้วก็ทำให้มันแบบออกมาเป็นทีมแบบนี้ครับถือว่าเก่งกันมากๆแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าลุงเต้นเก่งขึ้นแฟนๆจะได้เห็นไหม
โอ้วันนี้วันนี้เจอแน่
อยู่แล้ว
ยังไง main dance บอกไปหน่อย main dance
เขาเอ่ยปากไปแล้ว
เอาจริงๆนะ ไม่น่าพูดเลย
ไม่คือ
ไม่แต่เอาจากเอาจากสายตาคนนอกที่มองอ่ะเต้นเก่งขึ้นจริงครับ
เอาแล้วสายตาคนในอะ
เก่งเก่งมากครับ
ก็คุณบิวมาสักขนาดนั้นไม่คือ
แต่เราเราเห็นเห็นวิสัยแบบเติบโตขึ้นตลอดเวลาในการเต้นครับ
ใช่
เราเห็นตั้งแต่เขาเรียกว่า zero ตอนนี้แบบพัฒนาเป็นเลเวลหนึ่งสองสาม
level up ไง
Level up
จริงเลย
ผมว่าทุกคนวันนี้ level up หมดแหละ ทั้งการร้องการเต้นแล้วก็การทำโชว์ก็เต็มที่ครับจัดเต็ม
ให้ขิงกันเองหน่อยดีกว่าว่าโชว์ของเรามีอะไรแบบเด็ดสุด
โอ้โห มันน่าจะมีคนขิงอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
เออ
อันนั้นนี่
อ่านี่โยนให้ละ
ถ้ายืนหล่อๆไม่ได้คุณต้องขิงเพื่อนแล้วแหละ
ครับก็แค่แค่ยืนหล่อนี่ก็ขิงแล้วครับ
โอ้โห
เข้าแก๊ปเลยเสียงไม่เข้าไมค์เนี่ย
ก้าว
ขยับ
ยังไงมันยังไง
ผมไปขิงตรงนี้
มานี่มาขิงตรงนี้ไหมล่ะ
เข้ามาสิ
มาได้มาได้มาได้มามามา
ยังไง
มาดูโชว์หน้าคนขิงชัดๆหน่อย
ขออนุญาตขิงหน่อยหลบทางพระเอกหน่อยครับผม
อ่า
ระวังสะดุดนะฮะ
แค่นี้ก็
หลังอยู่นะ
ชวน
เออ
น้ำเทนน้ำเทน
เดินมาคนเดียวเหรอ
เอ้ยผม
คุณก็เป็น
top 10 top 10 มามามาสิ
ถึงว่า
ไปรับหน่อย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 
ครับ
ครับ
คือเมื่อ
ได้ขิงหน่อย
คือไม่ใช่หรอกคือเมื่อกี้ที่พลทำเป็นพูดกับพี่สายลับตาเป็นประกายเลยว่าพี่สายลับเนี่ยแต่วันแรกจนวันเนี้ยเฮ้ยเก่งขึ้นเยอะผมเห็นนะสายตาเป็นประกายเลย top 10 พูดไปว่าไมเคิลเป็นยังไง
พี่เคิลก็พัฒนาขึ้นครับ
เออ
จะมากหรือว่าน้อยก็ต้องรอดูในโชว์ครับเราต้องรอดูไงแต่เป็นในทิศทางที่ดี
เขาให้คนดูตัดสินอ่ะ
เขาให้คนดูตัดสิน
ก็เฮ้ยก็คืออย่างนี้ level up เนี่ยมันเป็นคำกว้างๆเนาะ
อ่ะ
บางอย่างพี่อย่างอย่างพี่สายเนี่ยจากศูนย์ไปเก้าเก้า
อ่า
ไปแปดสิบว่าไป ถ้าผมศูนย์ไปหนึ่งก็ถือว่า up นะ
อ่า
ก็ถือว่ายังอยู่ใน concept อยู่ใน concept อยู่
คือคุณ play safe มากที่คุณพูดตอนเนี้ย
แน่นอนแน่นอนผม
กะเอารอด
แบบคุณเนี่ยอยู่ยากแล้ว
ผมเข้าใจ
ไม่เป็นไรครับผมรอบนี้ผมยืนใกล้พี่สายลับครับ ยังไงก็เต้นไปด้วยกัน
แน่
ไม่ไม่หลุดไม่หลุด frame ครับผม
Together นะ
ครับผมผมพอดีคิวคิวผมคิวทอง
อ๋อ
ให้คนอื่นพูดมั่งไหมฮะ
โอเคโอเค
ไอ้ฝั่งหนู
ฝั่งโน้น
ให้ top 10 ของผมได้พูดบ้างนะครับ
ครับ
โอ้อันนี้ล็อกมง
นี่
ล็อกมงสุด
ของทอมก็ไม่มีอะไรจะขิงหรอก ก็รอดูในโชว์ดีกว่าครับ เพราะว่าพวกเราก็พวกเราเออ spoil อื้อ
อ๋ออ๋อ
คือว่าโชว์ของท็อปเนี่ย แล้วก็แบบทุกๆคนอ่ะก็คือตั้งใจที่แบบตั้งใจมาโชว์ในวันนี้เลย ก็ต้องรอดูครับว่าแบบพวกเราจะ level up ขนาดไหน
สีหนุ่มสีหนุ่ม
สีหนุ่มฝั่งนี้โอเค
โอ้โหเหมือนลีอยากพูดเยอะมากเลย
โอ้โห
ลีมานี่มา
สุดยอดน้องลี
น้องลีน้องลีแก๊งนี้ดีกว่าแก๊งนี้ดีกว่ายังไง
ลีชอบ spoil
ลีชอบ spoil
ยังไงฮะลี
ลี
เฮ้ยนี่มันแก๊ง bad guy นี่หว่า
เออ bad guy เก่าอ่ะเดี๋ยวนี้
จะมีอะไร
level up แล้วแต่ละคนอาจจะแยกไปเติบโตก็ได้แก๊ง bad guy
อ่า
ก็อย่างที่เพลงที่ปล่อยไปนะครับเออบางเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบว่าปล่อยไม่เต็มบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งสนุกทุกเพลงบอกเลยว่าโชว์เนี่ยยิ่งกว่าครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็บางเพลงเรียกว่าทำมา for this show โดยเฉพาะเลย
อ่า
ใช่
คืออยากให้ทุกคน ติดตามไว้ให้ดี เพราะว่าเราตั้งใจทำทุกโชว์อย่างเต็มที่แน่นอน เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้ level up การเชียร์ไปกับพวกเราด้วยเอาค่ะเพราะว่าอยากแบบให้ทุกคนแบบพายแบบ
ครับ
ไปด้วยกัน
ดังๆใช่
น้องดีมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่ไม่
โชว์คุณน่ะ
ถ้าจะพูดผมก็แค่จะบอกว่าเอ่อเพลงที่โชว์ในวันนี้เนี่ยบางเพลงอาจจะยังไม่ปล่อย
อ่า
เพราะว่ามีมี step ขั้นขั้นตอนต่อไปที่จะต้องทำเก็บเก็บไว้ก่อนมันมันสำคัญนะฮะ
มันสำคัญ
มันสำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์ทีเดียว
อ่า
วันนี้คุณก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกๆคน
เออ
ก็ผมอุตส่าห์เก็บเงียบไว้นะฮะ
เดี๋ยวรอดูเลย
รอดูเอาดีกว่า
เอาเป็นว่ารอดูดีกว่า
ผมผมไม่ชอบขิง
เออ
เออพูดนี้กระทบนะพูดอย่างนี้กระทบฝั่งซ้ายนะ
คือถ้าถ้าเกิดคุณคือถ้าคุณต้องหล่อนะถึงจะขิงได้อะ
เอา
ขออนุญาตนะครับ พี่ว่าพวกผมหล่อไหมครับ
เออขออนุญาตครับ
แบบนี้
นี่เราสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมสัมภาษณ์สื่อใช่ไหม
พี่พี่ๆเขาจะตอบไม่หล่อก็เกรงใจเลย
ปลายเปิดมาก
แต่ว่าทุกๆโชว์เนี่ย
อืม
level up กันหมดทุกโชว์เลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
มา
พี่นัท
พี่นัทพี่ปิงมา
ยังไงพี่นัทปิง
หลบหลบที่ให้เฮียผมหน่อยครับ
อ่า
พอดีพอดีพี่เฮียผมตัวใหญ่ครับช่วงนี้
เดี๋ยวเขากวาดหมดนะ
ผมอยู่นู่นน่ะ
เอ๊ะคุณหวังอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีผมเป็น
อะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับพอดีว่าเดี๋ยวพี่นัทครับ ส่งมอบลูกให้ผม
ก็ของผมก็ถ้าจะให้ spoil นะครับ ก็เพลงบางเพลงที่โชว์ในวันนี้อาจจะมาเป็นเพลงประกอบซีรีส์
อันนี้อันนี้มันไม่ spoil มันพูดเลยนะ
เห็นเห็นแฟนๆมาวันนี้เยอะมากเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยรู้สึกหายเหนื่อยครับเมื่อกี้ออกไป sound check ก็เห็นมากันเยอะก็ก็แบบรู้สึกว่าหายเหนื่อยจริงๆครับอืม
ครับก็ไม่รู้จะ spoil อะไรแต่ว่าบอกได้แค่ว่า คือทุกคนก็ทำเต็มที่ครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบมาสนุกไปด้วยกันจริงๆ
เชิญคุณพ่อกับคุณแม่หน่อยค่ะอีกสักหนึ่งคำถาม
เอาแล้ว อันนี้ดูซีเรียส
ถาม
อันนี้ซีเรียสนะ
ว้าย
พี่จ่าย
อ่ะพี่เลยเหรอ
ใครใครจะหายไป
ใครใครใคร
เนี่ย
ยังไงครับ
ยังไงคะ
ครับ
ถามพี่เอฟคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่า จากเนี้ยค่ะจะเห็นการเจริญเติบโตอะไรบ้างของจิตสอง
แปลกๆอ่ะคำถามแปลก
นี่ก็โตมากแล้วนะ ก็ก็อย่างที่เอ่อเราเคยแถลง line up ไปนะครับ น้องๆทั้ง 12 คนก็จะมีผลงานนะครับ ในปีหน้าอย่างทุกคนแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Pit Babe 2รวมตัวกันทั้ง 12 คนนะครับ ท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับ ก็มี 4 คนนะ เมื่อกี้แอบ spoil ไปแล้วหน่อยหนึ่งวันนี้ก็จะได้แบบแง้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็สิงสาราตาย
ครับ
ใครที่รอ poohpavel ถามหากันก็ได้กลับมา
ไมเคิล
ๆมีอยู่แล้ว
พ่อพ่อไม่ลืมหรอก
เออ
ลูกหล่อขนาดนี้ ครับก็ก็มีแน่นอนครับ แล้วก็คาดว่าปีหน้าพอหลังจากที่อีกอันหนึ่งที่ที่ที่ก็น่าจะพอรู้กันไปบ้างแล้วครับ ก็คือ Boy Journey นะครับซีซั่น2ก็จะกลับมา ครั้งก่อนก็เป็นแค่การ introduce น้องๆ ให้รู้จักพวกเขาทั้ง 12 คน แต่คราวนี้เขาสนิทสนมกันแล้ว เราจะออกไปฟินกันนอกบ้าน ก็เตรียมรับความฟินกัน ความจิ้นกันละกันครับ ต้นปี
และความพิเศษของเอาใหม่ขอโทษค่ะ เราจะได้เห็นความพิเศษอะไรในซีซั่นสองของทั้ง Pit Babe แล้วก็ Boy Journey ค่ะ
แม่ ถามให้ spoil อ่ะพี่เลย
วันนี้วันดีวันพิเศษขอนิดนึง
ฉลอง
จะหลอก
ฉลอง
อ่าอย่างอย่าง Boy Journey ก็จะมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนเนาะว่าเราจะไป outing กันนะคะ จะฟินนอกบ้านกันนั้นคราวนี้ก็จะชัดเจนว่าทั้ง 12 คนก็จะไปใช้ชีวิตนอกบ้าน ในการสนุกสนานต่างๆกันนะคะ ในที่ทางต่างๆ พาไปโน่นนี่นั่นทำอะไรที่มันเพี้ยนเพียนๆกันไป
ถ้าถ้าย้อนกลับไปในซีซั่นหนึ่งจะเห็นว่าเด็กๆทั้ง
นะคะ
12 คนเวลาทำกิจกรรมหรือเล่นเกมกันเนี่ย จะสุดมาก
ไม่รู้มันจะเอาชนะอะไรกันนักหนา
<laughs> หรือแม้กระทั่งเวลาเราไป fan meet กันเราเล่นเกมกันมันมากจริงๆ
ทำเรากับว่ารางวัล มันแพงมาก
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะกลับมาอยู่ใน Boy Journey ครับ
ค่ะ ส่วน Pit Babe สองก็ต้องบอกว่า จริงๆก็อย่างที่เราใช้คอนเซปต์ว่า level up แหละค่ะ ทุกอย่างมัน level up หมดเนาะ Pit Babe สองก็เหมือนกัน เราก็ยังคงเป็นเรื่องราวของหนุ่มๆนักแข่งรถนะคะ ที่ที่เขาก็ยังมีเอ่อสิ่งที่ต้องทำลายล้างกัน
อุ้ยนี่ spoil แล้วเนี่ย
ก็ยังมีคนที่ยังตามมาทำลายล้างกันอยู่ คนที่ตายแล้ว ก็อย่าเชื่อว่าตายจริง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ตายแล้วอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้
ว่า
โอ้พยายามคิด พยายามจะ
พยายามคิด
พยายามคิดก๊อปปี้ที่ไม่
หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยง
เออ ค่ะ แต่ว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือสนุกแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้บทเบิดอะไรก็ก็ว่ากันไปตอนนี้แบบพี่เป็นคนดูแลเรื่องบทต้องบอกว่าสนุกมาก ทั้งหมดเลยอะค่ะ ทั้งสามเรื่องเลยทั้งทั้ง Pit Babe สองแล้วก็ทั้งท่านขุนที่สวยที่สุดซึ่งสนุกมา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 กสนุกมากจริงๆไม่รู้จะบอกว่าอะไร แล้วก็สิงสาราตายด้วยก็คือเป็นเป็นเป็นสามเรื่องที่เป็นสามอารมณ์เลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วตั้งแต่ day one ที่เด็กๆทั้ง 12 คนเขาได้มารวมตัวกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันในในบ้านเชน มันก็เหมือนเป็นเป็นเรื่องของการ journey ของเด็กผู้ชาย 12 คนนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีโอกาสได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปด้วยกัน ได้เริ่มต้นกันแล้วก็ เอาจริงๆ ตอนแรกเราก็เริ่มแค่ว่าเขาเป็นนักแสดงเนาะ ก็มาเป็นนักแสดงกันมาเล่นซีรีส์มาเล่นละครกัน แต่ไปไปมามาไงไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้หลายอย่างมาก ทั้งร้องเพลงทั้งเต้นทั้งอะไรทุกอย่างเลย ซึ่งเอ่อสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าพวกเขามีความสามารถ พวกพี่ก็จะเป็นคนให้โอกาส แล้วเราก็คงจะ journey ของเราก็ยังไม่จบเราก็คงเดินทางไปเรื่อยๆ ปีนี้แค่นี้เดี๋ยวปีหน้าเออทั้งปีก็จะมีงานกันทั้งปีเลย ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันต่อไป แต่พี่ก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิดเขายังมีความตั้งใจแบบนี้ยังขยันอดทน ขนาดนี้เราคงไปต่อกันได้ค่ะ สุดท้ายนี้เราจะจบด้วยเพลงของพลพลค่ะ เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน สิ่งที่ฝันมันคงไม่ง่ายได้ค่ะ อยู่ตรงนี้ต้องเหนื่อยแน่นอนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปรวมขออนุญาตถ่ายรูปรวม
ได้ค่ะ
อยากเหนื่อย
พยายามเอาตัวที่ขึ้นไปการเกิด
ถ่ายค่ะยกมือเลย
การเกิดมาเป็นตัวของตัวเตี้ยคือข้อดีคือไม่บังคนอื่น
จริงเรา
กล้องนี้ค่ะ
เราอยู่ลิฟต์คนเดียวนะ
ตอนนี้นะครับ
โอเค ทุกคนค่ะกล้องนี้ค่ะ
ขอตรงกลางนะคะ หลายรูปเลยนะคะ หลายหัว ติดมือใครวะ
ติดมือใครวะ
มีมีเปลี่ยนท่า
อ่ะเป็นท่าหน่อย
หัวใจค่ะหัวใจค่ะ หัวใจค่ะ mini heart mini heart ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอกล้องออฟฟิศหนึ่งรูปนะคะ